สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการโอ๊กรีวิวทอยนะ วันนี้จะมารีวิวสวิตช์ ดริลนะครับ เป็นสีทองนะครับ เสียงก็ไม่ได้แตกต่างไปจากธรรมดานะครับ โอเค เรามาเปิดสวิตช์แล้วก็ฟังเสียงของสวิตช์สีทองกันเลยนะครับ โอเค ถอดแปลงร่างก่อนดีกว่า โอ้ยตก มาแปลงร่างก่อน แปลงร่าง อากาศมาแล้ว โอเค เรามาดึงสวิตช์อันนี้ออก เอ้ย เดี๋ยวเราฟังเสียงอันนี้ก่อน ขอไป โอเค มาฟังเสียงอันสีทองครับ ใส่ไปเลย ก็เสียงเหมือนกันเลย
นี่ครับ
สวิตช์เบรกครับ
ได้แล้ว ได้เลยแล้วมันขาดเลย
โอเคครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ ขอบคุณครับ